ฮะ ไปได้ไหมคะ
ยังมั่งแต่ว่า มันไม่โต ไม่นาน
Neredesin Fly? Fly. He?
Yes.
เอามือไหนถือ
Turkey. Yeah. Go, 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 go. Turkey, Turkey. You from Turkey? Buddha. Yeah, big Buddha, I go into close. Oh my God. Very nice. All Russia. Russia, yeah? Давай, давай.
Давай, жми нога, давай, нажимай, давай. Вот.
ทำไมเราไม่เดินเอา ทดสอบ
Yeah, little, very good. What's your name?
What's your name?
What's your name?
ฮะ
Yes. Oh, good, very nice. Fantastic, yeah. Oh, big boss. Stop yeah.
Now stop now. อันนี้จ่ายยังไงคะจ่ายเงินสดฮะ
คนละ20
คนละ20 บาทลง
เปียก
ป้ามีเงินสดไหม
How much?
80 20 บาท
Yeah?
20 บาท มีไหมแบงค์20เอา80ฮะขอบคุณค่ะ เด็กไม่คิดนะ
Left right. Left right.
ไปทางไหน ตรงนี้เหรอ ตรงนี้
เด็กไม่คิดอ่ะขอบคุณค่ะ ไปได้ไหม
อ๋อที่ว่าเชอแตมมา อ๋อที่ว่าเชอแตมมาชื่ออะไรนะเชอแตมเฮ้ยชื่อเหมือนกันเลยเพื่อนหนูก็ชื่อเชอแตมเหมือนกันเมื่อกี้ชื่อเหมือนกันเราไม่ชื่อเหมือนกัน
ข้าวโพดปิ้ง 50 บาท
ตกไปแล้วปั๊บ
ฮะ
เก็บไปแล้วลูก
ยังเที่ยวพี่
โอเคไปแล้ว
ไป
คนที่มาเมื่อกี้
นั่นไงเราตามเข้าไป จะเป็นยูทูบเบอร์ ทางไหน ทางนี้ อะไรน้ำเอามานี่แม่หมุนฝาให้
มันจะ take off นะ โอ้ เอา มันจะไปแล้ว
Gira.
ทานมานี่ทาน ฮ่องกง
โคตรดังอ่ะ
ฝั่งนี้ไม่ลงนะ เพราะตอนที่ว่าเราไปที่สเปซนั้นมันมีแต่ฝั่งนู้น ขึ้นฝั่งนู้นนะไม่ลงมาฝั่ง
แล้วเราก็ต้องไปฝั่งนู้น ไปต้องไปฝั่งนู้นโด น้องไปหาอะไรกินก่อนไป
ใช่ไง
คนเยอะมาก
ตรงไหนอะ
ไม่ใช่
โอ้คนเยอะนู่นลุงนู้นไปถึงนู้นแล้วนู้นถือไม้นู่นไปนู้นแล้ว นู่นแกไปถึงนู่นแล้วนู้น คนที่มากับเรา แกเดินไปถึงนู่นแล้ว
ไม่มาหรอ
เขามาเขาไปถึงนู่นแล้วหน่วยมันเดินไปแล้ว
นู่น
เครื่องบินไม่ลงฝั่งนี้
ไปไหนวะ ถ้าจังหวะลงอ่ะลงตรงนี้พอดีอ่ะ
มันก็จะลงทางนี้ไม่ใช่เหรอ
ลงทางนี้
ลง
ลงทางนี้
หมายถึงว่าส่วนมากถ้าขึ้นนั้น ที่เมื่อกี้ที่เนาะอยู่สเปซพี่ได้ยินแต่ขึ้นฝั่งนู้น ถ้าลงก็ลงฝั่งนี้ขึ้นฝั่งนี้ก็มีมันแล้วแต่ลมนะ
เขาไปตามลม
มันช่วยลมมันช่วย
มันเหมือนเป็นอ่าวต่อไปถึงนู่น
ก็แต่ง
อืมนี่ไหม
มันจะต่อไปอย่างงี้
มาแล้วเหรอ อ๋อยังไม่มา
ตื่นเต้น ตื่นเต้นเดี๋ยวมันจะโฉบหัวเราแบบนี้เลย ใช่ไหมมันจะโฉบหัวเราอย่างนี้เลย
นั่นไหนมาแล้วมาแล้ว
มายังอ่ะ
เขาวิ่งไปดูแล้ว
ที่ว่าแบบว่าโชว์แตมที่ว่าบนผ่านบุ้มเข้าไปอย่างนี้
ระวัง
ตานะเข้ากระเป๋าให้แม่หน่อย
อุ้ยมา
เอ้เร็ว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 
มันเข้าไม่ได้
เร็วเปิดฝาดิ
ร้อนวะ
เดี๋ยวก็ชี้อย่างนี้ไหมเออชี้ จะมาไม่ว่าจะมาไม่ว่า ตื่นเต้น เดี๋ยวมันจะโฉบหัวเราอย่างนี้เลยตา ดูดิ ระเบิดลงมาปุ้ง
ไม่เงียบ
เนี่ยนั่นเครื่องบินกำลังจะมาแล้วเห็นไหมนั่นนะ
ไหนวะ
นั่นเห็นไหมเครื่องบินนะ นั่น เธอพวกเธอมายืนอยู่ตรงนี้เร็วๆๆมายืนตรงนี้ก็ได้
ลายเว้ยแม่ตรงนี้ไงตรงไปเลย
นี่นี่มาตรงนี้มาตรงนี้
ตรงนี้มันเป๊ะเลยนะปักตรงนี้
นี่นี่มาตรงนี้เร็วๆเร็ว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 ตาลมานี่เร็ว
ฝั่งไหน
ตาลมานี่ตรงนี้เร็วๆเธอยืนอยู่ตรงนี้ เธอยืนตรงนี้พอ
มันจะโฉบหัวเราไหมอะ
มานี่
ตรงนี้แต่
เออตรงนี้จริงด้วย
เห็นไหมนี่ แล้วเธอยืนอยู่เฉยๆ เออ แล้วเธอหันหน้ามาหาแม่
ว้ายมาแล้ว
หันหน้ามา น่ะมาแล้วมาแล้ว ตาลหันหน้ามา หันหน้าหาแม่
กลัวหนูกลัวหนูกลัว
เห็นไหมเครื่องบินมาแล้ว
ฝั่งนี้ไม่ใช่เหรอ
อะไรตาเลยตาเลย
ฝั่งมาแล้ว
มายืนเอาตาลยืนตรงนี้ยืนตรงนี้
ใช่เหรอแล้วปักใส่ใต้เอียง
อ่ะยืนยืนยืนเร็ว
นั่นเอเชียออกแล้ว เอเชียออกแล้วนั่นน่ะ
ไหน
ตายแต่เครื่องบิน